โอ้นี่ครับ
ไปเที่ยว เที่ยวแม่น ขับรถเที่ยว
อ๋อ ก็มือใหม่เหมือนกัน <laughs> เลยว่าหูว่าอันไหนเป็นอันไหน
แต่ว่าถึงไม่ให้ดูกันเลย ปีกว่า
ทุกคนก็มาเข้าคิวลงทะเบียนกันครับ แล้วก็รับเสื้อพร้อม
เป็นไหมครับ
เดี๋ยวเรา
คันเฮาอยากได้สาวสวยๆอยู่หม้องใดสิเห็นโลด <laughs> แล้วกับหูแดงเลย
ครับ
ครับตอนนี้ก็กำลังเข้าคิวเพื่อลงทะเบียนอยู่นะครับ จะมีคิวยาวนี่กันครับเดี๋ยวที่รอคิวข้างหลังเนาะ ครับนักเรียนโซเชียล ก็เยอะอยู่ครับเยอะเยอะ ยังมาไม่หมดครับทยอยมาเรื่อยๆ
แวะไปยามสาว
เสื้อไปไว้ที่รถก่อน อันนี้ไลฟ์สดหรือว่ายังไง
เอามาถ่ายทอดเอามาแก้ไขให้ บอกพี่ๆน้องๆว่าแบบนี้ทำไม่ถูกนะอย่าทำอันนี้ทำถูกแล้วทำไปอย่างเงี้ยนะ ก็จะถ่ายทอดความรู้ประสบการณ์ที่มี อันน้อยนิด <laughs> ให้พี่น้องของเรานะท่านผู้มีเกียรติที่มาในงานนี้แหละ ได้เอาไปต่อยอดได้ครับแต่บ่เก่งดอกเพราะว่าเห็นบ่ค่อยได้เว้าอยู่หน้าสื่อ ไม่ค่อยได้พูด ต่อหน้าประชาชนเยอะๆอย่างเงี้ยก็ไม่เก่งเพราะอยู่แต่หลังบ้านเนาะเขาไม่ให้พูด ก็พูดเล่นพูดหัวแต่ไม่ได้ทำยูทูบเบอร์แบบว่าถ่ายคลิปตัวเองออกสื่ออย่างเงี้ยนะ มันอายนะมันอายเว้านะบอกว่าเป็นบอกว่าเก่งก็เลยไปอยู่หลังบ้านซะมาชัวให้อยู่หลังบ้าน
คือว่าง่ายๆมื้อนี้สิได้ รับความรู้จาก
ความรู้
อาจารย์อำนวยแน่นอนนะครับ
จักสิได้หลายบ่หลายเพราะว่าเขาก็มีแบบ ประสบการณ์อยู่แต่ว่าถ่ายทอดอาจจะบ่ถูกต้องจักหน่อยกับทั้งเทียกับบ่ถูกจังใดก็สิแนะนำอยู่ดอกเนาะ แนะนำอยู่ไม่มีใครเก่งทุกอย่างแล้วก็ ไม่มีสูตรสำเร็จว่าจะต้อง เป็นอย่างนี้เป๊ะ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 เพราะสิ่งที่ผมจะเอามาถ่ายทอดอาจจะไม่ถูกต้องก็ได้ก็แย้งได้อย่างเงี้ยนะเพราะประสบการณ์ของผมก็มีอยู่ประมาณนี้แหละ
คือว่าง่ายๆทุกแพลตฟอร์มย่อมมีกฎระเบียบเนาะ
ใช่ใช่แต่
แพลตฟอร์ม ส่วนมากแพลตฟอร์มไหนกฎระเบียบครับ
มันมีกฎของมันอยู่แล้วแต่จะมีสักกี่คนที่อ่าน
ครับผม
มันจะมีสักกี่คนที่อ่านแล้วเข้าใจเพราะบางทีเขาแปลจากภาษาอังกฤษมาเป็นภาษาไทย
ครับ
คำศัพท์มันจะทับศัพท์พอทับศัพท์ปุ๊บอ่านไม่เข้าใจก็เลยไปทำผิดผิดถูกถูก
ครับ
ที่จะรู้ก็ต่อเมื่อตอนที่เราโดนไปแล้ว โดนผิดกฎไปแล้วโดนโทษไปแล้ว
ครับ
ค่าโทษเข้าคุกไปแล้ว
ครับ
เราจะออกจากคุกยังไง
ค่ะ
ก็ต้องมาแก้ไขกันอีกทีนึง
เดี๋ยวรอฟังกันต่อข้างในครับ
แม่ค่ะ
อุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อน
ครับ อุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อนโอ้
มี
วิชาอยู่ในกระเป๋า
ก็บอกไว้นะว่ากระบี่นั้นอยู่ที่ใจ
ค่ะ
หากเยี่ยมยุดแล้วไซกิ่งไผ่ก็ไร้เทียมทาน
โอ
อื้ม
คำคมสุดๆ
ค่ะค่ะ
ครับครับครับ
เลยครับ
มากค่ะอาจารย์
คือมีมือถืออันเดียวก็หารายได้ได้เหมือนกัน ไม่จำเป็นต้องมีเครื่องมือเยอะแยะอย่างผมนี่มันบ้าเครื่องมือมันก็ต้องเอามา
ครับ
สวัสดีครับท่าน
นี่แหละครับความรู้
รอง
นี่คือผู้หูอีหลีผมยอมรับเลยว่าอาจารย์อำนวยคือผู้รู้จริงๆแต่ว่าง่ายๆวันนี้เราถ่อมตนอยู่
อ๋อ ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แมนครับผู้รู้ย่อมถ่อมตนนี่คือ
มือนี่ฝากตัวด้วยเด้อยูทูบเบอร์มือใหม่
ใจใจ
ถูกต้องเลย
ก็ไป
โอ้ยพูดสมกับเป็นมหาอีหลีแล้วเลย
นี่แหละเขาเรียกว่าผู้รู้ย่อมถ่อมตน
ยูทูบเบอร์มือใหม่
เออเนี่ย
ครับนี่
รู้ทุกอย่างแต่ว่าไม่ได้ดีสักอย่าง
<laughs>
เขาว่ารู้
ให้โยเพิ่นบ่ต้องไปตามอยู่แถวสระบุรี
อันนี้ท่านอาจารย์หน่วย
เอาเราบอกว่ามาจากสระบุรีด้วยนี่
มาผมเพิ่งมานี่ผมเพิ่งมา จากสระบุรีเนี่ย
ครับ
เปียกๆเลย
ที่ว่าเพิ่นจะมาดูแลกลุ่ม
เอาร้องได้ด้วยเหรอเจมส์
นี้ใช่ไหม
คือ ท่านจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการทำ YouTube
อาจารย์ว่าอยู่เพชรบันแพง
ถ้า
เหมือน
คือกฎเกณฑ์ของ YouTube มันหลายแม่นบ่ล่ะ
ครับครับ
บางคนถ่ายตัวนั้นตัวนี้ติดอันนั้นติดอันนี้
ครับ ขอบคุณมากครับ
นี่แหละครับผู้ที่มา
โอ้มาจะสอบ
บอกวิธีการแ
ไป
ครับ
ก้ไขว่าตรงนู้นต้องแก้ยังไงทำไม
ผมมาหาหม่องจอดรถก็ได้
ปกคลิปอย่างนี้
มา
นี่
วิว
อืม
มาแต่สองเลยได้จอดใกล้
ไม่ขึ้น
อืมอืม
แม่นบ่อาจารย์
อันนี้ผู้อยู่เบื้อง
ครับ
ปกคลิปก็มีผลใช่ไหมครับ
หลัง
ใช่ครับถูกต้องวันนี้จะ
อืม
รายละเอียดเลยว่าทำยังไงแบบไหนยังไง
ปกคลิปก็มีผลต่อวิว
อืม
ทำไมวิวไม่ขึ้น ไม่รู้เรื่องเลยปกคลิปเนี่ยตั้งแต่ปกคลิปเลยตั้งแต่เราทำยังไงให้ถ้าทำแล้วมันผิดกฎเราไม่รู้หรอกว่าปกคลิปมันผิดกฎยังไงแล้วก็ทำทำแล้วไม่มีคน
อืม อืมมีผิดด้วย
มีผิดครับ
มี
โอ
มีผิด
้
บางคนอาจจะยังไม่รู้
ไม่รู้ทำไมวิวไม่ขึ้นอันนั้นก็คลิปก็เหมือนกันก็มี
ทำไปใส่
โอ
คนนั้นคนนี้มีอุ๋งอิงเป็นตัวชูโรงเหมือนกัน
้ มีน่าบางคลิปเนี่ย บางคลิปมีคนดูน้อยมากถึงว่าเอ๊ะแปลกจังเลยพอลบออกลงใหม่กลับมีเฉยเลย
มันโดนปิดกั้นการมองเห็น
หนึ่งปกคลิปสองตัวหนังสือใช่ไหมอาจารย์
อ๋อ ต้อง
เดี๋ยวไปฟังกัน
ทำ
เดี๋ยวค่อยไปฟังเนี่ยอุบ
โอ้
อย่าเพิ่งบอกตอนนี้
ไว้ก่อน
เดี๋ยว
อุบไว้ก่อน
เขาจบแล้วกลับบ้านดีกว่า
กลับมาดีกว่า
อ่า
<laughs>
โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวรอติดตามนะครับใน
ครับผม ครับขอบคุณครับผม
อาจารย์บอก
โอเค
ขออนุญาตสอบถามครับเมื่อกี้ งานนี้จัดขึ้นนี้โดยการแนะนำจากใครไหมครับ
พอจากคุณจากพี่หมกครับพี่หมกก็เอาบอสโจ มาเปิดเพื่อเป็นแรงบันดาลใจในครั้งแรกจากนั้นบอสโจ
อืม
ก็เห็นว่าข้อดีก็อยาก FC ตัวเองเข้ามาเปิด
ครับ
วันนี้เลยเป็นวันดีเลิกดีบอสโจก็เลยบอกว่า รวมกลุ่ม ตู ยูทูบเบอร์ที่จะเป็นหรือไม่เป็นมาอยู่ด้วยกันเพราะว่าให้เราเหนียวแน่นเพื่อจะเป็น
อืม
อะไรนะ เป็นดูแลเพื่อจะรักษาองค์กรคือหมอลำสาวน้อยและอีกอย่างก็ สาวน้อยลำเพลินโชว์กำลังจะมาอันนี้พวกเราต้องไป FC แน่นอนและอย่างหนึ่งที่อยากมาก็คือว่า เขาให้สิทธิ์พวกเราที่จะไปถ่ายทำอะไรได้เหมือนเรามีใบอนุญาต อันนี้คือความดีหรือว่าที่แปลกใหม่ที่เรา
อืม
ถ่ายแล้วไปเดินไปถ่ายเนี่ยด้วยความสง่างาม
ครับ
บ่ต้องว่าไปลักท้ายเขาทั้งตอนที่
ครับ
พอนั่งอีกช่องทุกช่องนี่เขาจะให้เขาท้ายได้แล้วขอใหญ่เขา บ่ผิด
อืม
จริงๆนะ
เพราะว่าถือว่าได้ผ่านการอบรมตรงนี้ก็
เอาที่มาแล้วครับเพิ่นกะที่แนะนำการเปิดช่องจังได จากนั้นส่วนการมีรายได้มันก็เป็นผลรายได้มาเล็กน้อยของใครแล้วแต่คนขยัน
ครับ
เหมือน อาจารย์ใช้เนี่ยว่าผู้ใดว่าขยันก็หาแดกดากมัน
ครับ
นั่น อันนี้ก็ทุกคนก็มาก็
อืม
ถือว่าหลักสูตรค่าลงทะเบียนบ่แพงบ่ถือก็ถือว่าปานกลางพ่อ มันได้หลายกว่าอย่างอื่นเท่าได้หมู่ได้พวกเลยเนาะ
ครับ ครับแมนแมน
เนี่ยผมมีจัก ไทยสุรินทร์จักแฟนเจ้าเห็นบ่ล่ะ
ครับ
เห็นกันได้ไปขึ้นบ้านใหม่เนาะ
ครับ
บ้านใหม่ก็เห็นกันนัดกันพ่อกันเด้อไปมาพ่อกัน
อืม ครับ
ก็เป็นความภูมิใจเท่าแล้วเขาต้องหาหมู่ไว้หลาย
ครับ
เอิ้นว่าคือหาเมียน่ะเมียสี่หาคนแต่เมียคนใดที่ไปส่งเขาเมียคนที่สามคนที่สามแม่คนหักเขายามเขาตายเขาอย่างเนี่ยเขาไปส่งเขาอันนี้คือเมียคนเมียอีกแบบนึง
อืม ครับ ครับ <laughs> โอ้ครับอาจารย์ให้ข้อคิดดีมาก
นะ
ครับ ครับ นี่ตอนนี้ก็กำลังเข้าคิวเพื่อลงทะเบียน นะก่อนที่จะเข้า อบรม สู่
สวัสดีครับป้าตุ้ยโอ้แต่คือเจ้าคือยังไปเอกหมอลำแต่บาง นี่ผมน่ะจำว่าได้ว่างั้นน่ะ
ที่ฤดูกาลครับ
แมนก็เลยเราแต่งตัวแบบมื้อนี้เราทักปากพร้อมนะ
สวัสดีครับผม เป็น
รอว่า
โอ้คนดังอันนี้ก็เป็นวิทยากรอีกท่านหนึ่งที่จะมาให้ความรู้เราในวันนี้ ผู้ประสบ
เราสอนเราดิเสียงดังแน่นอนแต่เราใจดี
ครับ ผู้ประสบความสำเร็จ
ตอนแรกผมเคยทำ
อืม
สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องมันบอลนะครับ ผมก็เลยเปลี่ยนแบบ
แต่ว่าบัดนี้เราเว้าให้เนี่ยคนทุกเขา
อืม นี่จะบอกเทคนิคในการพูดด้วยใช่ไหมว่าต้องพูดยังไงใช่ไหม
ก็ได้ครับ แต่ผมไม่รู้จะ
<laughs> อืม
เอาเป็นว่า
แล้ วจะมีเทคนิคยังไงที่จะทำให้ผู้ติดตามเยอะเหมือนกับช่องของ
ให้ครับ ให้หลายๆ
<laughs> โอ้ต้องให้หลายๆ เอาผม
ไม่ครับ
แม่นลบ ออกคือหนักกว่าเก่าบ่
คือ แหลมไปแหลมแล้วกับเอกลักษณ์ให้
ไม่ครับคนเรามัน เขาเรียกว่าอะไรนะครับ เขาเอินแบบว่าเดี๋ยวค่อยบอกกันอีกทีแล้วกัน
อ่า
เดี๋ยวค่อยบอกกัน
จะเป็นจะอุบไปก่อนต้องไปเรียนรู้ในห้องเรียนเท่านั้น
เราเป็นผู้อยู่เบื้องหลังแต่เราเชียร์เฮาก็สิดังเนาะ ว่าตุ้ยเราเชียร์ไผบ่มีผิดพลาดจากคน
<laughs> ต้องให้ช่องบ่าวตุ้ยเชียร์ให้
นางเอกน้อยๆเนี่ยแต่เราไปว่าผู้นั้นผู้นี้นี่
<laughs> อืม
มันไปโลดเลย
ตกลงไม่ได้ขึ้นกับหน้าตาเจ้าของช่องใช่ไหม
มันไม่ขึ้นหรอกครับ
<laughs> นึกว่าเกี่ยวกับหน้าตาด้วย
ไม่ครับมันขึ้นอยู่คำพูดดีกว่า
อ๋อ อ๋อเลยครับโอ้ย
แล้วก็การกระทำเลย
ถ้าเกี่ยวกับหน้าตาผมถอยเลยเพราะว่าสู้บ่าวตุ้ยไม่ได้หรอก
โอ้ยขอบคุณครับไอ้ย่องไรต่อที่กินยังไป โอ้โห
แต่บ่าวตุ้ยเรามีเอกลักษณ์อันหนึงในบ่าวตุ้ยเนี่ยเราไปไหนเราบอกง่ายๆ
อ่ะ น้องพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้
<laughs> โอ้ย
แต่เด็กๆติดเราหลายๆเด็กเราบอกง่ายๆ
เมืองเราจะลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหมอตุ้ยลำพันธ์เจ้าพี่น้องครับไปไว้ไล่ใจให้ไอ้ไส้เป็นสุขคนพี่น้องครับ แห้งปังๆเอาพี่น้องเนาะอ้าว รู้สึกตื่นเต้นพี่น้องครั้งแรกที่บอกตุ้ยที่เป็นวิทยาทาน แก้ให้ผมเนี่ย
<laughs> เออครับโอ้
เป็นวิทยากร
เอาพี่น้องไปครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
ยาถ่าย
ผมเป็นอย่างที่มาเลี้ยงคิ้วตาแก่
ขออนุญาตถ่ายด้วยครับผมบ่าวโจครับโอ้โหช่องดังมากรบกวนถือกล้องให้นิดนึง
เจอแต่คนดังทั้งนั้นเลยวันเนี้ย
ครับขออนุญาตถ่ายหน่อยครับ
ครับฝากเนื้อฝากตัว อ่าโอเคขอบคุณครับ
ครับผม ครับ บ่าวโจ
มาดูเรามาครับ
โอ้ยคุยข่าวเก่งมากเลยดูตลอด ประเด็นต่างๆสุดยอดเลย <laughs> ครับ <coughs> นะ
พอน้ำพอล่มพอ ไปแง่
อืม
เมื่อกี้จ่ายชื่อใครบ้างครับ
ณรงค์ศักดิ์
นี่เป็นเนี่ย
แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะครับใจเย็นนะครับ เดี๋ยวไม่มีเดี๋ยวเพิ่มได้ครับ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรใจเย็นครับ อันนี้รหัส027นะครับอันนี้ลงหรือยัง027นะครับ
หาซื้อบ่
ใช่